อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้นะคะเราก็ เอ่อทำงานไปความคิดอะไรค่อนข้างจะเยอะมาก ซึ่งก็เหมือนกับน้องๆทุกคนพอเราทำงานเยอะความคิดเยอะสิ่งที่เราเจอก็คือความเครียด เยอะมากๆนะคะมีแต่ความเครียดแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะอันนั้นก็ไม่สำเร็จอันนี้ก็ไม่สำเร็จนั่นก็คือความคิดของเรา นะคะแต่เมื่อเราได้มาปฏิบัติได้มาดูจิตเรารู้วิธี มากขึ้นว่า เอ่อการทำงานเราจะทำยังไงให้รู้สึกว่า เอ่อวันนั้นเราทำงานแล้วรู้สึกว่ามันมันสบายมากขึ้น นะคะก็ใช้วิธีการดูจิตอย่างที่บอกกันนะคะว่า ความคิดเราห้ามไม่ได้นะคะมันยังมีความคิดอยู่เรื่อยๆแต่สิ่งที่เราทำเราก็บอกเอ๊ะความคิดมันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แล้วเราก็เริ่มใหม่ในส่วนของงานวันนี้เราทำงานเราโดน เอ่องานเราเยอะเราโดนตำหนิเราโดนเอ่อ ชมบ้างตำหนิบ้างโดนอะไรบ้างสารพัดซึ่งมันเป็นก็เป็นเรื่องภายนอกนะคะเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นแต่พอเมื่อเรากลับมาดูจิตเราก็ไม่ไปเกาะกับเรื่องพวกนั้นเราก็ทำงานปกติไป ถามว่ายังมีปัญหาอยู่ไหมปัญหาก็ยังเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติแต่ทำให้การทำงานของเราเนี่ย มันคือเราไม่ไปเกาะกับมันเราก็ทำงานของมันปกติไปเรื่อยๆ ปัญหายังมีมากไหมมากขึ้นด้วยซ้ำไปนะคะไม่ใช่ปัญหาน้อยลงพอเราดูจิต เพียงแต่ว่าเรารู้เรารู้ว่าเราจะแยกมันยังไงแล้วเรารู้ว่าเราจะทำอะไรก่อนวันนี้เราทำเรื่องนี้นะคะจบไปทีละเรื่องนะคะวันนี้พี่ถึงต้องขอแค่แชร์และแค่บอกน้องๆทุกคนว่าสิ่งที่พี่ฝากก็คือเราจะต้องดูจิตนี่แหละนะคะดูจิตคือเพียรเพียรต่อไปเรื่อยๆแล้วก็จะช่วยเราได้นะคะทำให้เราจะนำมาใช้ชีวิตเอ่อทำการดูจิตนี้ก็จะทำให้เรานำมันมาใช้กับในชีวิตของเราชีวิตส่วนตัวชีวิตครอบครัวแล้วก็ชีวิตการงานนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะ